สายกระบะต้องมาดูครับผมวันนี้ผมมีคันที่บอกเลยว่าสวยเดิมครบพร้อมลุยสุดๆใครหารถใช้งานจริงจังทั้งวิ่งงานงานบรรทุกงานครอบครัวหรือเอาไว้หล่อๆก็เหมาะมากครับนี่เลยกับ Toyota revo pre-runner สองจุดสี่ High ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวสูงจากโรงงานแถมได้เบาะหนังผู้คนขับเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยครับผมจอทัชสกรีนกล้องหลังถอยครบไมล์แท้เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ไม่กอไมล์ราคาเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทและเหมือนเดิมร้านเราเพชรยนต์คันรถเกรดเอที่ไม่มีประวัติการชน พลิกคว่ำจมน้ำมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันแล้วนะครับผมใครสนใจตัดสินใจไม่ได้ฟังคลิปนี้จบตัดสินใจได้แน่นอนครับ มาครับคุณผู้ชมอยู่กับผมอีกแล้วผมกับเพจเพชรยนต์ที่เป็นด้านฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์เป็นบริษัทที่คัดรถให้คุณลูกค้าแบบมีคุณภาพไม่มีประวัติการชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับเจ้า Toyota revo pre-runner นะครับผมเป็นตัว High ครับผมถือเป็นรถกระบะที่ทนที่สุดของ Toyota เลยนะครับผมโดยเฉพาะรุ่น Prerunner High ตัวนี้ได้โครงสร้างตัวสูงจากโรงงานดูได้ไม่ต้องเสริมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ดีโอดีประหยัดแรงทนทานค่า service ไม่แพงและหาอะไรง่ายทั่วประเทศเหมาะกับคนทั้งทำงานคนใช้เดินทางต่างจังหวัดรวมถึงคนหากระบะคุณภาพดีไว้ใช้งานยาวๆไม่จุกจิกครับผมงับท้ายรอบคันนะผมสวยงามแบบนี้นะผม นะครับดูร่องรอยการประกอบครับผมเนี้ยบจากโรงงานเลยผมนั่นหมายความว่าไม่มีประวัติการชนแน่นอนครับผม สีเดิมๆครับสีขาวสภาพเนียนไม่มีรอยเบี้ยว นะครับเช็คได้เลยครับ เส้นผมตัดผมผมหน้าไม่มีคราบครับเนี่ย ไม่มีคราบใดๆทั้งสิ้นไม่มีรอยไม่มีไอน้ำไม่มีไอน้ำเลยนะผมครับ อ่า ล้อผมล้อเดิมจากศูนย์ยางสภาพดีนะผมล้อแม็กสวยๆนะครับ ครับ นี่ ท่านผู้ชมมาดูรถได้นะผมอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกเท่านั้นร้านเราร้านใหญ่นะครับจุดสังเกตเลยก็คือจะมีไทยพัฒน์อยู่หน้าร้านเป็นของตัวเองครับผมร้านช่วยบริการรักษาบำรุงรถนะครับ เข้ามาดูได้เข้ามาแล้วติดต่อหาเซลล์เปรมนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเข้ามาแล้วไม่เจอผม สอบถามพนักงานได้ครับผมว่าติดต่อเซลล์เปรมนะครับ ครับ ไม่มีร่องรอยการงัดใดๆทั้งสิ้นครับผม ไม่มีบิดไม่มีรอยหนักเรียกได้ว่าสภาพดีมากเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม อ่าและเลขไมล์ รอฟังรอฟัง เลขไมล์รอฟัง ว่าคุ้มมากครับผมครับ อ่าไฟท้ายสวย ครับ ตัวนี้เป็นตัวไฮครับผม และที่สำคัญตัวนี้หายากมากในบริษัทเราซึ่งเป็นบริษัทที่มีคุณภาพคัดรถเกรดเอนะครับผม อ่ ครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมชมด้านในอ่ะก่อน แน่นอนรถมือสองต้องเช็คสภาพน็อตหน้า ปั๊บ อ่านี่ครับ สภาพน็อตไม่มีร่องรอยการไขใดๆทั้งสิ้นไม่มีการงัดไม่มีการเปลี่ยนก่อนออกมาเปลี่ยนนะครับ ครับ น็อตเดิมๆจากโรงงานเลยครับผม อ๋อ เดี๋ยวไม่ล่ะ ครับ พาชมด้านในกันนะครับนี่ครับ กระจกเดิมของโตโยต้าเลยนะครับ ก่อนแป๊บนึง กู้นะ ป๊อป นี่นะผม อ่ะและที่สำคัญนะผมเบาะครับเป็นเบาะหนังหนังหมดเลยนะแต่จะพิเศษหน่อยแต่จะพิเศษหน่อยตรงที่ครับนี่ครับเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะ คนขับนะครับ เข้ามาห้องโดยสารจุดเด่นเลยก็คือเบาะหนังนะผม ซึ่งหายากมากนะในหมู่รีโว่นะผม ปรับง่ายนั่งสบายผมเวลาเดินทางไกลคือครับเบาะหนังนะไม่ว่าจะคนขับคนนั่งครับผมและที่สำคัญ รีโว่คันนี้สี่ประตูนะครับเนี่ยครับ คอนโซลภายในดูใหม่มากจอทัชสกรีนทำงานดี รับรองบลูทูธกล้องถอยชาร์จครับผมพวงมาลัย multifunction แอร์เย็นจัดเรียกได้ว่าขับต่างจังหวัดขับเดินทางไกลหรือยังไงก็ช่างครับผมขับอะไรก็ช่างสบายแอร์เย็นจัดพร้อมใช้งานนะผม อ๋อ พาชมนะผม ปุ๊บมา ชมด้านหลังด้านหลังกันดีกว่านะผมนี่ครับเบาะหนังสวยๆอย่างนี้นะครับคุณโทนดำนะผมสีตัดตรงนั้นเป็นสีเทาครับผม นี่ครับ และคนนั่งข้างหลังนี่ มีแอร์เย็นฉ่ำให้นะครับ ไปและเรามาเช็ดสปอร์ตอาร์คกันดีกว่าครับ เริ่มจากนี่ครับ อาร์คฝั่งคนขับเลยนะครับ แกะสักครู่นะท่านผู้ชม ครับนี่ เป็นสปอร์ตอาร์คนะครับ มา เรียกได้ว่า เรียงสวยกริบไม่มีร่องรอยการเชื่อมไม่มีร่องรอยการตัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นไงครับ อ่ะ และนี่ครับ ปั๊บ ไม่มีร่องรอยการไข เปลี่ยนประตู เพราะอะไรก็ช่างครับไม่มีการถอดออกนะครับ นี่ โตโยต้าเดิมๆนะครับ ว้าและตรงนี้ก็มีพวงมาลัย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม มาชมกันขนาดนี้ ผมพาชม การสตาร์ทปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ เออไม่ใช่ครับตัวสตาร์ทรถเป็นแบบปุ่มกดสตาร์ทนะครับ นี่ครับเรียกได้ว่าใหม่ ว้า เรียกได้ว่าเป็นกระบะหรูเลยก็ว่าได้นะผมใครพาสาว นั่งเบาะซ้ายเรียกได้ว่าไม่มีอายสาวๆชอบผมเนี่ยครับ ครับ สวยงามอร่ามแท้ผมแพรวพราวจริงๆนะกับตัวไฮครับ Prerunner นะครับผม นี่แอร์เย็นช่ำๆเดี๋ยวผมพาเปิด กระโปรงรถหัวใจหลักกันเลยนะครับผมถ้าไม่มีหัวเครื่องยนต์ก็ได้ก็เรียกได้ว่าไม่มี การทำงานใดๆทั้งสิ้นปะ เปิดกระโปรงรถให้ดูนะครับ สักครู่นะครับผม ผมได้ iPad ถ่ายคลิปเลยต้อง อาศัยพี่ชาย นะ เทียเลย อันนี้สเปคจริงครับ อ่า ส่วนนี่คือห้องเครื่องยนต์แบบ ดี โอ ดี ตัวประหยัดน้ำมันมากที่สุดเลยในรุ่นรีโว เสียงเครื่องนิ่มเดินเรียบไม่มีสะดุ้งผมขับแล้วรู้สึกมั่นใจได้เลยครับผม ไม่มีการชนหนักท่านผู้ชมนี่ครับ ผมพาดูแต่ละจุดดีกว่าครับ ครับ เรียกได้ว่าเนียนกริบนะครับตัวน็อต แบบไม่มีร่องรอยการไถเปลี่ยน อะไรทั้งสิ้นนะครับ ครับ อ๋อ ทุกคนฟังมาถึงขนาดนี้ราคาต้องอยากรู้ราคาต้องอยากรู้ได้ไหม ราคาเพียงแค่หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ก็ได้ Toyota Revo ตัว High ไปเลย ปีรถนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมปีใหม่นะครับผม อ่ะมาฟังจุดเด่น ที่ จุดเด่นคันนี้ที่เป็นมือสองนะครับผม จุดเด่นนะครับ เป็นเบาะหนังไฟฟ้าเฉพาะคนขับแต่นอกจากคนขับก็ได้ได้นั่งเบาะหนังสวยๆเลยครับผมจะเป็นจอทัชสกรีนกล้องถอยครับผมตัวสูงเพียงหนึ่งเครื่อง สองจุดสี่ ประหยัดน้ำมันไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นบริษัทเราไม่กรอไมล์ ไม่กรอไมล์แน่นอนปีใหม่ครับ สองพันยี่สิบเอ็ดที่จะสุดปีใหม่ราคาแค่นี้ไมล์แค่นี้เป็นกระบะ ผมเรียกได้ว่า top class ของรถมือสองเลยก็ว่าได้นะครับผม top class ของรถมือสองเลยนะครับผมและที่สำคัญไม่มีประวัติการชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนเพราะทางเรา มีฝ่ายจัดซื้อที่คัดรถมาแล้วอย่างดีเรียบร้อยนะครับผมอ๋อ และคุณมั่นใจได้เลยครับผมว่าซื้อรถจากเราเพชรยนต์ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำรับประกันได้นะครับผมถ้าเปิดใจจริงๆทางผมยินดีรับซื้อเต็มราคานะครับผมเพราะเราตรวจสอบมาแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมคงไม่ได้คืนรถจากผมและได้รถไปขับแบบมั่นใจ เชิดหน้าชูตาได้เลยครับผมว่ารถตัวนี้ใหม่สุดๆคุ้มค่าแน่นอนครับผมเรื่องราคาครับผมราคา ขอบอกอีกรอบครับผม หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Prerunner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าคุ้มมากครับ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆเอาผ่อนเริ่มต้นนะผมขึ้นกับเครดิตของลูกค้าเครดิตดีทางเรามีฟรีดาวน์แน่นอนครับผม อ่าและที่สำคัญเราจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านตัวขับเครดิตฟรีส่งรถทั่วประเทศนะผมมีรถส่งถึงบ้านนะผม ในราคาต้องมาคุยกันนะผมถ้าคุณกำลังมองหากระบะตัวสูงสวยๆเอาไปใช้งานจริงจังลุยงานได้ครับผม แรงพอ ประหยัดด้วยของแต่งครบและต้องเป็นรถเดิมจริงไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำผมแนะนำรถจากเราเลยครับคันนี้กับ Toyota revo pre-runner สองจุดสี่ High ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถแบบนี้มาแล้วไม่ค่อยอยู่นานนะครับจริงๆใครเห็นก่อนมีสิทธิ์ได้ก่อน สนใจทักหาเซลล์เปรมได้ครับผมผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะผมศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ปรึกษาฟรีทุกอย่างครับผมพร้อมบริการจัดไฟแนนซ์ให้รถถึงบ้านแน่นอนครับ แล้วก็คลิปนี้ จบแล้วผมขอรบกวน ลูกค้าทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและใครอยากให้ผมขายรถคันไหนรีวิวรถคันไหน สอบถามรถคันไหนคอมเมนต์ไว้ครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้เดี๋ยวผมจะตอบให้ ผมยินดีจริงๆครับถ้าใครอยากได้รถคุณภาพหรูถ้าคุณชอบรถคุณภาพดีไม่มีประวัติการชนเท่ากับคุณชอบเพชรยนต์ คุณชอบเซลล์เปรม สำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ